ก้อนที่คลำได้ที่คอในเด็กก็คือต่อมน้ำเหลืองนะคะ ซึ่งจะคลำได้เป็นก้อนเล็กๆบริเวณลำคอตำแหน่งด้านข้าง หรือว่าบริเวณใต้คางนะคะ 2 ก็คือเป็นก้อนของไทรอยด์ซึ่งจะอยู่บริเวณกลางของลำคอ 3 ก็คือก้อนที่เราคลำได้เป็นต่อมน้ำลายบริเวณกกหูหรือว่าบริเวณขากรรไกรค่ะ คุณพ่อคุณแม่จำเป็นจะต้องพาเด็กมาพบแพทย์เมื่อคลำได้ก้อนที่คอที่มีลักษณะคืออันแรกก็คือมีอาการกดเจ็บบริเวณก้อนนะคะ หรือคลำได้ก้อนหลายๆตำแหน่ง หรือก้อนเนี่ยโตมากขึ้นผิดปกตินะคะ หรือมีอาการร่วมอื่น เช่นมีอาการกลืนลำบากจากก้อนที่มันไปกดเบียดอวัยวะนะคะ ถ้ามีอาการเหล่านี้จำเป็นจะต้องมาพบแพทย์นะคะ ต่อมน้ำเหลืองอักเสบเนี่ยก็เกิดจากการที่ติดเชื้อบริเวณใกล้ๆต่อมน้ำเหลืองนั้นก็คือทางเดินหายใจนะคะ ในลำคอ แล้วก็โพรงจมูกหรือว่าหู นอกจากนี้การที่เด็กมีฟันผุก็ทำให้มีต่อมน้ำเหลืองอักเสบได้ หรืออาจจะเกิดจากการที่มีผิวหนังอักเสบติดเชื้อบริเวณศีรษะหรือว่าลำคอก็สามารถทำให้มีต่อมน้ำเหลืองอักเสบได้เช่นกันนะคะ ซึ่งเมื่อแพทย์ตรวจร่างกายเนี่ยก็จะพบว่าต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมีอาการกดเจ็บบริเวณก้อนนะคะ คลำได้ก้อนในลักษณะอุ่น หรือว่าบางคนที่เป็นเยอะก็อาจจะมีอาการบวมแดงบริเวณก้อน การรักษาก็คือการให้ยาปฏิชีวนะนะคะ แล้วก็นัดติดตามอาการนะคะ อันแรกก็คือก้อนเนี่ยอยู่บริเวณรักแร้หรือว่าอยู่บริเวณไหปลาร้าซึ่งอาจจะเกิดจากมีเนื้องอกที่ผิดปกติในช่องท้องหรือช่องอกแล้วลามมาที่ต่อมน้ำเหลืองนะคะ 2 ก็คือก้อนมีลักษณะแข็งมีหลายๆก้อนติดกันกดไม่เจ็บแล้วก็โตเร็วนะคะ 3 ก็คือให้การรักษาด้วยยาปฏิชีวนะแล้วครบ 14 วันเนี่ยก้อนยังไม่ยุบลงนะคะ 4 อาจจะมีอาการอื่นร่วมด้วยที่ทำให้สงสัยเรื่องของมะเร็งต่อมน้ำเหลืองก็คือมีไข้เรื้อรังนะคะ มีเหงื่อออกกลางคืน มีน้ำหนักลดค่ะ อันแรกก็คือจะต้องตรวจ CBC นะคะ ก็คือดูปริมาณเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว ชนิดของเม็ดเลือดขาว เกล็ดเลือด แล้วก็สเมียร์เลือดดูหน้าตาของเม็ดเลือดขาวนะคะ 2 ก็คือเอ็กซเรย์ปอดนะคะ เพื่อดูว่ามีต่อมน้ำเหลืองโตบริเวณช่องอกหรือเปล่านะคะ 3 ก็คืออัลตราซาวด์บริเวณที่ก้อนเลย เพื่อดูลักษณะของก้อน วัดขนาดของก้อนนะคะ 4 ก็คือเป็นการตรวจชิ้นเนื้อโดยการอาจจะใช้เป็นเข็มเล็กๆเพื่อเจาะตรวจดูเซลล์ หรือถ้าเกิดก้อนอยู่บริเวณตื้นที่เราสามารถผ่าตัดก้อนออกได้ก็จะเป็นการตัดก้อนทั้งก้อนเพื่อเอาไปส่งตรวจดูชิ้นเนื้อค่ะ